นุ่ม มีความแบบ มันแบบครีมมี่นะฮะ อร่อยนะเนี่ย กลิ่นเนี่ยก็จะไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่ แต่ได้กลิ่นอยู่ แต่ต้องดมใกล้ๆหน่อยนะฮะ หอมอยู่นะ มันน่าจะอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยมาก
จริงเหรอ
ค่ะ
ชิมเลยได้ไหม
ได้เลย
มาเลยดีกว่า เอาวางเลย เอาเลย
เสียงหล่น
เสียงเมื่อกี้ได้ยินเสียงตุ๊บ ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวผมไปดูให้ หล่นตรงไหนพี่ ไหน
ลูกนี้ลูกนี้
นี่เหรอ นี่ ได้ไหม
ไม่ได้จ้าเสีย
เน่าแล้วอ่ะไม่ได้เนี้ย ต่อหน้าต่อตาเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปหวังน้ำบ่อหน้า เรามีแล้ว
ค่ะ
ชิมเลยไหมของเราที่เราได้มา
ชิมได้เลย
นะ
ค่ะ
ทุเรียนบ้านนะครับ ดูซิมันจะอร่อยขนาดไหนเนี่ย นี่เดี๋ยวนี่พี่พี่แนนมาปอกให้เราด้วยนะครับ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับ คนพื้นที่ยังใจจดใจจ่อเลยนะ
รอรุ้น
<laughs> รอรุ้นนะ ได้ไหม
ได้
ข้างในนี่จะไม่ได้เหลืองจัดมากนะ จะออกเหลืองแบบซีดๆหน่อย กลิ่นค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าใครชอบทุเรียนก็คือน่าจะรักเลย แต่ถ้าใครไม่ไหวนี่น่าจะหนักเลยเหมือนกัน นี่ แต่พูเนี่ยรู้สึกว่ามันหอมอยู่นะ หอมแบบแรงๆอ่ะ เดี๋ยวลองชิมหน่อยดีกว่านะครับ คือพูนึงเขาก็จะจ้อยๆเล็กๆแบบนี้นะ นิ่มมากเลยนะครับ อือหือ นุ่ม มีความแบบ มันแบบครีมมี่นะฮะ อร่อยนะเนี่ย แต่กลิ่นแรง มีอีกไหม กินทุเรียนบ้านนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศแบบสวนสมรมนะครับ เพราะว่าปลูกอะไรก็ขึ้นดีเหรอ
ขึ้นดีมาก
ดีมากเลยด้วย
บรรยากาศดี
ออ
มันขึ้นอยู่กับดินด้วยอ่าปลูกในบริเวณหุบเขาครับแล้วก็
อืม อืม
ว่าฝนก็ตก ตกชุกครับ
อืม พอล้อมด้วยภูเขาฝนตกปุ๊บมันชะดินชะอะไรที่มันแบบดีๆเนี่ยลงมาตรงนี้ มันเลยขึ้นดีอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อร่อยนะครับ คือเนื้อเขาอาจจะไม่ได้เยอะมาก เม็ดอาจจะใหญ่หน่อย แต่ว่าก็มีความมันๆแบบครีมมี่ครีมมี่นะ ถ้าใครชอบทางนี้นะ ทุเรียนบ้านก็โอเคเลย
ค่ะ
ราคาไม่แพงด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าขายไม่หมดไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างไหมครับอ๋อข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าวเหนียวทุเรียนเลย ทุเรียนกวน
ทุเรียนกวนก็ได้
ค่ะ แต่ถ้าหมอนทองที่ห่อนั้นเอาไปแกงส้มได้
อ๋อ ต้องเป็นหมอนทองอย่างนั้น
ค่ะ
เอาไปแกงส้มได้ เอาไปทำกับข้าวได้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นทุเรียนบ้านนี่ของหวานล้วนๆเลย
ค่ะ
อร่อยมากนะครับ ผู้ชอบนะ
ค่ะ
ทุเรียนทุเรียนบ้านแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาทุเรียนตรงนี้นี่แหละ ไปทำทุเรียนนะข้าวเหนียวทุเรียนดีกว่านะ
ค่ะ
น่าจะเข้ากันนะ เดี๋ยวรอดูว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับ
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ด้วยนะคะ